น้ำยาหยังเนาะครับ
ว่าจะเห็นขึ้น
น้ำยาปลานิล
ซื้อดาวให้หมู่เนี่ย
ดาวจิ้นดม
เอาแฟนได้หนึ่ง
เสียบ
สลิด
ลูกชิ้นหยังครับ
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นหยัง
เส้นนี้
เส้นสด เส้นสด
เส้นสดบ่
เส้นสด
คั่นอยู่ไสครับเนาะ
โอ้ บ่รู้กัน เพิ่นซื้อมาให้ครับ ขนมเส้นบ้านงานหนึ่ง
โอ้ น้ำยาขุ่นดีเนาะ
เอาขึ้นเนี่ย มันจะมีขึ้น
ใส่กะทิบ่ครับ
มูกับขืนตัว
น้ำยากะทิ น้ำยากะทิ
โจเอาแซลมอนแคท
อันนั้นมันหยังครับเนี่ย เป็น
นี่
ขาอยู่ มันขาหยังครับ
เอามาเหมือนหน้าแหลม
ขาไก่
เหรอ เอามานี่ ให้ปู่กิน
ขาไก่มันสับมาแล้ว
กินหลายๆ เด้อบอลเอ้ย ตั้งแต่มาพร้อมกัน
กินน้ำบอล
โอ้ มาให้
แม่ก็ว่าคักเนาะเจ้า
เออ
ยืมซ้อนนี่ ยืมส้อมเนี่ย ยืมส้อมเนี่ย
อันนี้บันดิ
ส้อมหยัง ส้อมรถหรือส้อม
ส้อมกินดิ
แซลมอนแคท
สิกินหยัง
ลูกชิ้นหยังครับ
ลูกชิ้นปลาซิมเบิ่ง
เดี๋ยวว่าซิมต่อกินเลยเดี๋ยวบ่
เดี๋ยวได้
ตอน
เนียนอยู่ห่างอำเภอเยอะไหม
เอาทำความสะอาด
เริ่มบ้านเนี่ย
เข้ากล้องน้ำเนี่ย
มาทางสองค้อน
เอา กิน กิน
กิน สดไหม
แซ่บ
เขาอยู่กลางทางเลยเหรอ
พาดแยก
น้ำยายังครับ
นี่ไป
ปลา น้ำยาปลา
ปลา
ลูกชิ้นกับลูกชิ้นปลา
เออ
อากาศก็ดีเนาะ
น้ำตาล
ฝนตกซ่อมใหม่ๆ ถูกให้ถูกแน่พี่น้อง
พายุเข้า
รู้แล้วบ้านแต้
ข้างหลังเป็นหยังครับ
ปลาเข้านะ
ดาวบ้านแต้ครับ
ปลาเข้าเลย
แต่อยู่เกษตร
สมบูรณ์ เขาไปจัดงานมันบอก อันรำลึกเท่าไหร่อะ บ้านแต้เนี่ย
แซ่บๆ
เอาเธอย้ายมาอยู่บ้านนานแล้วเหรอเนี่ย
แซ่บๆ น้ำกัน
นานแล้ว ว่า บ่พ้อกันจ้าเดียว
ไปชัยภูมิ
วันนั้นอาทิตย์ก่อนเขาก็ไปหนองบัวแดง เออ เออ เขาก็บอกพูดนะว่าเจ้าอยู่หั่น
อันที่นี่ตาลเฮ็ดตีมชัยภูมิกินฮอดน้ำมีต้น
ตีนไก่
ฉันฟังอยู่ ฉันว่า เอาภาษาบ้านกูมันเป็นซีดบ่มันเลย
เออ
บอก คือเขาบ่ได้ฟังโดน เออ จังหวัดภูเขียว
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 เออ บ่ค่อย เด้อ
โดยที่ว่าเขาอยู่นั่นเนาะ
เอาเด้อนายเอ้ยนายอย่างเนี้ย
คือเขาบ่ค่อยได้ฟังโดนเนาะ คือบ่แม่นดอก บ่ได้อยู่บ้าน แล้วมันบ่ได้ยินสำเนียงนี่โดนนะ เพราะว่าอยู่ขอนแก่นก็มีแต่สำเนียงไทยเคิงแม่นบ่ จังใดก็อันใดบุ ฟังเสียงหู
อะไรก็ไม่รู้บุ
อะไรบุ
อะไรบุ
อีหยังเหือ หยัง
เพิ่น บอร์เดอร์ไทยนะ ไทยนคร
ไม่ ไม่ มันกำลังมา มันจ่ายแล้ว เดี๋ยวเราค่อยจ่ายให้มัน อ๋อ โทรหาเลย
มาเลยพี่น้อง
เอาเด้อนายเอ้ยนาย
อ๋อ จะพากันอยู่ต่อ
เอาเด้อ
กลับไม่ได้หรอก กินเบียร์แล้ว เมาไม่ขับ หลับไม่ตื่น คืนไม่มี หนีไม่พ้น
เดี๋ยว ฮะ บ่าวหน่องลาวแค้นเขา คือเงียบแต่ว่า เอาน้ำลาวกินแล้วลาวแค้นเลย บ่ต้อง
บ่แค้นดอก
มันกินหรือเป็นสวบเนาะ เออ อ่ะ
เสียบ เสียบ
ยัดเข้าไป
เอาเบอร์ไอ้พี่ก่อนให้พี่หน่อย พี่จะไปอยู่ต่อ มันมีห้องว่างไหม
พี่จะไปอยู่ต่อ
โอเค
ตอนนี้รีสอร์ท
เอามองน่ะ รีสอร์ทมันน่ะ มันห้อง
มาครับ
เจอกันสักทีไหม
บ่ หังก็ได้พ้อกันมื้อไอ้ทัศน์มาแจกซองนี่ พ้อตาต้ากันหังก็นัดกันพ้อนี่ พี่ก็เลยไป พี่จะเรียกรวมศิษย์เก่า มมส อยู่ขอนแก่นครั้งแรก
เออ ไปอยู่นำกันเลย ไปอยู่ขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่นสาขาภูเขียว
เออ ขอนแก่นสาขาภูเขียว
ผู้ใดใกล้เฮาก็เอิ้นมาเบิดแล้วเนาะ รวม
โจนาธาน
ต้นก่อน
โอเค เราก็อาจจะไปวัดนัดกินข้าวนัดอะไรกันอย่างนี้ก็ได้
นัด
เอาไหม
เออ
ไม่ ไม่ เย็นทุกวัน
โอ้ พี่น้องแซ่บ
แจกนี้หมด
วาสนา อุ้ย งามแฮง
วาสนาสาวต้นอมยิ้ม
อมหำนี่แหละ
นี่โตมาเนี่ยปวดกูเลย
แล้วก็งาม แล้วในบรรดาบุคลากรเรางามที่สุดแล้ว
แม่น
ของขอนะ
ไผก็ว่างเท่าไหร่
งามกว่า
งามกว่า
เบิ่งแต่
เพราะว่ามันบ่มีผู้เบิ่ง
งานเกษียณแต่ละรอบ
งานหยอกข้างในเบียร์นี่ก็สิกินกันสิบ่เบิดอยู่
นี่
แล้วก็ยกเบียร์มาอีกง่ายอีกแล้ว
เอาจักลังกันดู เอาอีกจักลัง
บ่เกทับเจ้าภาพดอก เพิ่นซื้อให้มาหลายอยู่
อย่าไปอย่า
เป่าเมาแล้วผมหมด มันได้หมดเลยใส่ท้องมา เมาเหล้ามาเนี่ย